สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมือนีมาพบก,ก,ลกสลาอีกนอทงไฮทงนาคือเกา่ามือนีหลังจากที่วาฝนตกเนะในสองสามมือก่อนเนอมือนีสลากสีห้าเขียดห้ากบกัะพี่น่องก็เลยพอควยกิอลนอก็เลยคุดกีรอได้ชองสามโตน,นะพี่น้องเนะตอนนี้สลากก็ยังอยู่ทงไฮทงนาสี่ห้าควายกีโลนอพี่น้องน <c oughs> เอเล่นมากะเปิดก็เล <c oughs> ยพี่น้องอควยกิโลคุดกิโลคำว่า บ่อที่เราลงลงห่วยคุณต้อน้องคาเสียดเนาะนั่งคิดว่าคนตกเหมือก่อนนามคนตกลมพัดแหงแห้ง่ลมหายี่ไม่มีขอวยนึงพี่้องนีเลาะพีน้องเนาะเฮ้ยเลาะ ถ้าให้ทุนตต้จะเปิดบางทีมีเจ้าลายเกิโลเบิราพี่น้องกิโลกะโตน้อยๆเราพี่เาเอยังทนใหญ่มาหน้อยได้มาพอกลนะดีแล้วพี่น้องเาะ เห็นคนแล้วเป็นคนกิโลเดือดตื่นแล้วนะนี่เลยกิโลกิโลเออเอ้าสมาัวหน่อยกระดักกระโดดเถอะความน้อยซเปอร์โมเห็นยังซ้ำโมก็เห็นจิรอหน่อยปานนี้พี่น้องในกระปุกยังวานหน่อยเลยนี่แห้งหน่อยอีก ไปไปหปหาองไม่พุทธมิตรย่งว่าน้อยอะไทีเราเลยมาปอดตัวนี้แห้งน่อยอีกั่ซับก่ดทำซับกลนพอดีเบนตัวมันเลยแล้วมันน่อยดีซัมบดตถงะความหน่อยหะนี่ค่ะครัวกิโลกะ เราก็ลงยางลงไปเลยเนาะหาขุดเหียดดิ้วลง,ลงยางต้นตบหไปหาขุดแถวนั้นไปหาใต้กลางคืนแหงมีนะพี่น้องยางไปเลยเห็นคอยจิลอบอกให้ได้สัึ้นไป ดาดยามแรงพี่น้องตะเวนกำลังสิตกดินเนาะตอนนี้กับประมาณสี่โมงเนาะพี่น้องตอนนี้เนาะเราหากินยามแรงหาขุดพี่นอกับหาขุดเกียรบเนาะพี่น้อง มันหอนนะ้มันเอามันหอนขนาดสี่โมงยังหอนเลยมันคือแถวตาแตงนะคุณเอ้ยคตงมันจะอากาศเย็นร้ายสุดๆอากาศมันห่อนขนาดวันยามเมงเนี่ยค่ะทุกคุนเราก็เห็นกล้วยตัวเลอะเอ่ยนะฟูหันที่ขนาดสี่โมง พยายางรวมร่มแล้วจิพยายามไปกินมันละไปทุ่นนาเขาขุดเกียร์เหกือนกันได้ซองซ้าวโตกับพอมาปนปนกบปนเกียร์งำเลยขุดกระปูเนอะพี่ลองบิดขิดมากบเนียน่ยไปเนี่ยมาเป็นกระปูกระปูก <sweet verses. S 1> ับเอากระปูหนาแสบ บังสับปะรดเบองมันไรบ้างดูสิเราหนึ่งเบอร์โคมเบอร์จะก่อเหตุอุ้งเงี้ยไงงงงหงเงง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 ง

ยัะที๊กันได้จะเปิดไลยกระปูนกันจีนความแสร็ปูนนแก้ก็หอยใส่กระปูแม่หม้ายเขาเอินตัวนั้นทั้ง้กินเสร็จเปิดใส่ไข่นี่ ย่า <Yeah. laughs> โอ้ยชกเออกระปุกชกกระปูขาดเถิงอู้เสียดายเด้เปลืองเนาะนางมันได้ดีกกินกปไปไปโอเคแนละ้วพี่น้องตอนนี้เราก็มาขุดเขียดเลยเนาะขุดลองเบิงพี่น้องเออพี่ชิมีเน,นาะ คุดดินหลินหรือสือบางหนึ่งค่ะเห็นกระโดดออกมาตัวหนึ่งนี่จะตั้งใจขุดเบ้างเพราะว่าฝนตกเด้บางทีมันก็อยู่ในเหรอเป็นมาตั้งใจขุดหนึ่งมีนะเกลาเกลเจียวหนีละเกล วนกันละเอ้ยกูเจ็บปีนตะคอยแล่นเลยโอ้ตีนด้วยโอ้เจ็บพวกเขาบนสีน้อเออท่านันมีเราใส่เปิดขุดเลยมวนขนาดสีกวัวสิได้อดวาตุกใหญ่โอ้เจ็บพวกเขา chẹp vật rồi u chẹp thế đây chẹp khảo thế โอ้มดแล้วยังคิดว่ามีกบถ่ายมันว่ามีกบไปเรื่อยๆ วะมาตัง้งใจขุดนี่ดูบ่ออกมาตังาาต้งใจก่อนนี่เตรียมชันเยี่ยมฮะเยี่กมเต็มตัวดได้เรื่อง ฮัลโหลยังออกกบอ่ไยีกโอเคนะ้อพี่น้องตอนนี้สละก็บที่จบคลิปไววสัมเนกอนเนาะมันนี้สละกับพาพี่น้องมาลงเบืองทงไฮทงนาที่เส้นน้อเพราะว่าฝนตกมาเบิ่งทงนามาันจะเป็นจะได้ซื้อนะพี่น้องโอเคตอนนี้สละก็จบคลิปเลยเนาะไว้พบกันนะใน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมณีสระกิติคอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้สระนั่นเพื่อเป็นน้องเด้อเพื่พอเป็นกำลังใจสระคลิปต่อไปสำหรับมณีสาวละกิติคอลาไปก่อนบา,บายบายไอ้ด้ย